สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลูกพี่พาเจ๊งนะครับก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะครับสำหรับรายการนี้ วันนี้ก็มาได้ฤกษ์นะครับถ่ายทำก็ มีของที่น่าสนใจเข้ามานะครับในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็คือ เครื่องประดับนะครับระดับปาฏิหาริย์นะครับของแม็กนามอนที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับโอเคก็วันนี้จะลองซื้อกันนะครับ100ชิ้นนะครับ ในราคา 12,000 cash โอเคก็ซื้อให้ดูกันสดๆเลยนะครับ เหลือตังค์อยู่1,000 เดียวครับ พอเลยพอเลย มา100ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองสแกนกันนะครับ เอาละครับมาลองสแกนกันดีกว่าครับจำนวน100ชิ้นด้วยกันนะครับ ดูว่าเราจะได้ยังไงนะครับจะเจ๊งไม่เจ๊งนะครับ จริงๆอ่ะอยากได้สักระดับ10นะสักอันหนึ่งก็ยังดีนะสักอันหนึ่ง มาลุยกันเลยครับ โอเคครับก็ถือว่ายัง ดวงดีอยู่นะระดับ2ยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มาทีนี้เราก็มาสแกนระดับ2กันต่อเลยว่าจะเหลือรอดไประดับ3กี่ชิ้นนะฮะแต่เป้าหมายสูงสุดของเราคือระดับ10นะครับ เอาละครับก็สำหรับระดับ3นะครับก็เรียกได้ว่า มีหายไปเป็นดิจิคอร์บ้างนะครับประปรายนะครับก็ ยังมีรอดชีวิตมา92ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยระดับ4นะครับ จะเหลือรอดกี่ชิ้น มา โอเคครับสำหรับระดับ4นะครับก็เหลือผู้รอดชีวิตประมาณ77ชิ้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า แม่มันหายไปเป็นดิจิคอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคเรามาสแกนกันต่อเนื่องเลยนะไประดับ5กันเลย ไป โอเคครับผ่านไปครึ่งทางนะครับสำหรับระดับ5ก็เรียกได้ว่าเหลือผู้รอดชีวิต59ชิ้นนะครับโอ้โห นี่ครึ่งทางก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะ ไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาลุยระดับ6กันต่อเลยนะครับ มา โอเคครับระดับ6เหลือผู้รอดชีวิตอยู่40ชิ้นด้วยกันนะครับก็เกินครึ่งทางไปนิดนึงแล้วนะครับ ไปที่ระดับ7กันเลยนะครับเราเหลืออยู่แค่40อันแล้วนะครับป้า โอ้โห ระดับ 7 นะครับ เหลือผู้รอดชีวิต 24 คนนะครับ แม่ หายไปเกือบครึ่งเลยนะ โอเค เรามาต่อระดับ 8 กันเลยนะครับ เหลือ 24 คนละนะครับ มา โอ้โห มาถึงระดับ 8 นะครับ เหลืออยู่แค่ 15 นะครับ เหลืออยู่แค่ 15 โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าระดับต่อไปครับ สแกนระดับ 9 จะเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่ะ จะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าก็ต้องสแกนแล้วครับ มาลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเบรกเบรกเบรกเฮ้ยทำไมมันเกลือรัวๆเลยวะ เนี่ยมันเกลือมากเลยเนี่ยคือแบบระดับสูงแล้วนะ ยังจะเกลืออีกเหรอเฮ้ยอย่าเกลือเลยนะมา เอาว่ะเกลือรัวๆ เหลือระดับ9อยู่4ไอชิ้นนะครับ ระดับ9อยู่4ชิ้น จะได้ระดับ10หรือเปล่า โอ้4ชิ้นนี่ เรียกว่า ยากผมว่ายากนะครับ ถ้าได้ระดับ10นี่โอ้สุดยอดเลยภายใน4ชิ้นนะ มา เฮ้ย ได้ระดับ10เว้ย โอ้โห เรียกได้ว่าลูกพี่พาเจ๊ง วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จ ได้ระดับ10มาอันนึงก็ดีใจแล้ว แต่จริงๆอ่ะอยากได้สัก2อันนะแต่ว่าไม่มีเหลือแล้วนะครับ โอเคครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สแกนออกมาแล้วได้ตั๋วระดับ10แบบผมนะครับก็ สามารถมาแลก แหวนนะครับระดับ10ได้ที่ NPC แม็กนามอน นะครับก็จะมี การใช้ตั๋วให้แลกนะครับ1ชิ้น เพื่อแลกแหวนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แหวนปาฏิหาริย์นะครับมี option 5แถวก็สามารถเอาแหวนระดับ10เนี่ย รวมกับแหวนควอดคอพื้นแดงนะครับ เอามาแลกได้เช่นกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้สร้อยนะครับก็เอามาแลกระดับ10ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้สร้อยปาฏิหาริย์แบบ มี5 option นะครับก็ สามารถเอาสร้อยระดับ10นะครับ1ชิ้น รวมกับ สร้อยจากดัน4เทพนะครับแบบใช้นี่เลยแบบที่ดีที่สุดนะครับอีก1ชิ้นมาแลกนะครับก็สามารถ นำมาแลกเป็นสร้อยนะครับ5แถวได้เช่นกัน ส่วนในคลิปนี้ผมจะยังไม่แลกให้ดูนะครับว่าจะแลกอะไรเพราะว่า ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยผม ค่อนข้างที่จะแบบว่า ต้องขอดูก่อนว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหนครับเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ลูกพี่พาเจ๊งขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ไว้ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมแล้วก็ระบบนี้นะฮะจะเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ global เมื่อไหร่นะครับหรือจะ มีเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยอีกเมื่อไหร่ยังไงก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะเอาเข้ามาไหมนะฮะ โอเคแต่คิดว่า ยังไงน่าจะมีจังหวะเข้ามาแหละนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ global เองก็หาแหวนค่อนข้างยากอยู่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบไปตี raid เอเตมอนก็น่าจะลองซื้อตัวนี้มาสุ่มกันดูแล้วกันนะครับโอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ